กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่กับบอบูนะจ๊ะ BorBoo BLK เมื่อสักครู่นี้ก็ลองเล่นวอร์มไปแมตช์หนึ่งนะฮะ ก็ ยิงขึ้นนำก่อนครับท่านผู้ชม แล้วคราวนี้หลังๆผมก็เละตุ้มเปะเลยฮ่าฮ่า นะ เละตุ้มเปะเลยโดนทำโทษไปนะฮะ6-1นะฮะ แพ้คาบ้านนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยว วันนี้ ดูซิเราจะเจอใครเมื่อกี้ เมื่อสักครู่ผมเจอกับ DJ อะไรสักอย่างนะฮะ ก็ เขาก็เล่นดีฮะใช้ได้ แต่ผมรู้สึกว่าผมเบลอๆนี่ช่วงเวลาก่อนที่จะไปทำงานนะฮะ เดี๋ยวจะเล่นก่อนสักรอบหนึ่ง นะฮะ แล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวไปทำงาน มาเล็บพักสมองนะฮะ เดี๋ยวรอ หา คนที่จะมาเล่นด้วยก่อนนะฮะ รอแป๊บรอแป๊บ <coughs> ก็จะรอนานนิดนึงนะครับท่านผู้ชม รอสักครู่ครับ ตอนนี้สถิตินะครับก็ชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้1นะฮะ อ๋อไม่เจอผู้เล่นนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่ ถามว่าเจ็บใจไหมเมื่อกี้ ไม่ได้เจ็บใจฮะ เฉยๆ เพราะว่ามันคือเกมนะฮะ มันก็มีแพ้มีชนะมีเสมอเป็นเรื่องธรรมดา เพราะมันคือกีฬาฟุตบอลครับ แต่เมื่อกี้แพ้น่าเกลียดเกินนะผู้ชม เพราะว่าเมื่อ2คลิปที่แล้วผมก็ชนะกับคนที่เล่นปารีสแซงนะฮะ ไป 5-0 เลย มันก็ ถล่มทลายเหมือนกันครับ แต่นี้ไม่เป็นไรฮะ เหมือนโดนเอาคืน 5 ลูก เอาละเจอละ1คน อ้าวไปแล้วท่านผู้ชม ชุบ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 เปียง ยิงเลยได้ไหม ยิงเลยได้ โอ้โห ทำไมไม่เก่งเหมือนตอนนี้นะ มาครับ
It's very much a temple of football, the Santiago Bernabeu, right here in the Spanish capital, Madrid.
ถึงเวลาแล้ว ผม สู้กับ Real Madrid นะ ฮะ Real Madrid เสื้อขาวเราไปบุกบ้านเขา ครับผม
I'm Derek Ray here on the commentary position, joined by Lee Dixon, and getting ready for a potentially thrilling contest.
โอเค
It's Real Madrid
เออ
versus Manchester United.
Well, Derek, with this bunch of fired up, talented, hungry players, the coach's job is almost a breeze.
โอ้โห เกือบ
Simple instructions, a freedom to express yourself. It's a dream job for a coach.
ไม่เคยแข่งกับ Real Madrid เลยนะฮะ
Cavani
นี่ครั้งแรก
getting the better of his opponents. Well, he took care of it defensively.
สูงๆทั้งนั้น
And here's the starting 11 for Real Madrid.
สกิลก็ดี
Thibaut Courtois begins in goal. Sergio Ramos plays with Rafael Varane at the back. Luka Modric plays with Casemiro in the centre of the pitch. And beginning the game up front today, Karim Benzema. And here's the lineup for Manchester United. David De Gea stands between the posts.
ทีมครั้ง นี้ก็
Harry Maguire plays alongside Eric Bailly in central defence.
ไม่มั่นใจนะครับว่าจะ
And the striker today,
เอาชนะเรอัลมาดริดได้หรือเปล่า หรือว่าจะได้แค่เสมอนะครับ
Edinson Cavani.
ก็มาลุ้นกันนะท่านผู้ชม
Played into the centre of the box. The keeper was up to the task.
ได้โมงนะฮะ
Well, it's a decent effort, but it's a real opportunity goes begging there.
แต่ไม่คมพอสำหรับ คาวานี่
Really closing him down here. And the Croatian Luka Modric will try to run the game from his central midfield position. How successful do you think he'll be?
โอ้โห ส่ง
Well, I call him the creator. He gets on the ball and he makes things happen.
เขา รอหน้าประตูอยู่แล้วนะฮะ
If there's a run in front of him, he will find it.
โอ้ย สกัดไม่ได้เลย
Eden Hazard. He might be able to profit from the wide position.
ปัญหาของ ผมคือ เนี่ยฮะกองหลังแผงหลังนะฮะ สกัดยาก
Hazard! Still possibilities.
แล้วก็ถ้า <coughs> ทางฝั่งนู้น นะฮะ
And problem solved for now.
ถ้าเขา วางตัวดี
Well, very close to seeing the opening goal, but the goalkeeper had other thoughts.
รับรองมีซ้ำแน่นอน ฮะ โอ้โหแรดฟอร์ดวิ่งไม่ได้เลยครับ
Under a fair bit of pressure.
สู้ความเร็ว ไม่ได้ ผมนี่เป็นเด็กผีมาตั้งแต่ปี
Casemiro.
97 แล้วนะท่านผู้ชม
On to Benzema.
ยังไงก็ยังที่
They couldn't maintain possession.
ยังไงก็จะรักผีอยู่วันยังค่ำนะฮะ ไม่เคยเปลี่ยนสี
Promising looking ball.
ชอบสีแดงขาวนะ
And a goal here, Cavani!
เรียบร้อยครับผม โอ้โห 1-0 นะฮะจากการยิงของคา
First goal of the contest.
วาน
Well, the action underway.
ี่
Can Real find a response now?
โมงเต็มหัวครับผม Assist by Daniel James จะเก็บ3แต้มนี้ได้หรือเปล่า
James.
เรามาดูกันนะฮะ มาลุ้นกันนะท่านผู้ชม
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
ในเกมผ่านไป แล้ว 19 นาที
Bruno Fernandes.
โอ้โห เฟอร์นันเดส อ้าว โดน โอ้ โห
Oh, he's through here. Will
โดน ผมว่าโดนโอ้โห
he?
ไม่เหลือ
Frantic action from one end to the other. They weren't ahead for long, and this match is
ครับ โอเคครับท่านผู้ ชมได้ยินนะฮะ
Level again.
Well, let's see the replay and look at the pace at which the counter-attack happens.
แม่ผมอยาก on air นะแม่ผมอยาก
And because he's on his own, he collects himself and he finishes it perfectly past the keeper.
on air เอาละครับท่านผู้ชม เรา มาลุยกันต่อครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-1นะฮะ
Pogba.
โดนสวนทันควัน ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดนึงนะครับบางที
It's now with Van der Beek. Shaw.
เราอ
Van der Beek.
ยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วคราวนี้
Pogba has it.
แม่ผมเป็นคนขี้ลืมฮะเขาจะพูดอะไรก็
Wan-Bissaka.
คือต้องพูดเดี๋ยวนั้น
Well, he played that one really well.
<laughs> ต้องขออภัยด้วยนะฮะท่านผู้ชมเอ้ยโอ้โห
Well, goal kick, just as it was looking promising.
ไม่ทัน คือ
No os olvidéis de aprovecharos de nuestra
อย่างน้อยเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมแท็กแม่ด้วย
They do like to press
promoción de
จะได้ยินเสียงตัวเอง
whenever they can.
2x1 en Perritos Calientes.
ด้วยนะฮะ
Sí, sí, 2x1 en Perritos Calientes.
เดี๋ยวแท็กแม่เดี๋ยวแท็กแม่ไป เขาบอกว่าเขียนอะไรนะ
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
ราชันชุดขาวกับนางสาวสายฝนนะครับผม
Bruno Fernandes. Cavani.
เอ้ย ล้ำหน้า
Cavani with a slide rule pass. Well, just went a bit too early. Offside. Modric. Carvajal. And return to Modric. Really good high press.
เอ้ย สกัดลำบากเหลือเกินข้าพเจ้า
Still looking to get the shot off. Can they take the lead?
เอ้ยโดนเลยนี่ไง
And a goal here!
โอ้โห
There it is! They've done it!
Well, it's really top-class play. Huge amount of work on the training ground in order to drill a team to be this capable of carrying out pressing football like this.
อันนี้โดนจริงๆ ครับลูก แรกนี่โดน disturb ครับผม
Top draw.
แต่ไม่เป็นไรนะฮะมันคือเกม
So they're playing once more. Can Manchester United elicit a response?
แล้วมันเป็นการ stream ด้วยแล้วตอนนี้ประวัติเราก็จะมีแพ้2นะฮะชนะ 1 เสมอ
Well, great read there to intercept.
1 นะครับ
Can they square the game? In it goes to square the game!
เอาละ แดเนียลเจมส์
What a contest this is turning out
เอาจนได้ฮะเขา stop อะไรวะกดผิดเหรอหรือว่าตั้งแผนมาเราอยู่ได้จนกว่านาฬิกาจะ ปลุก
to be.
Gol del United. Con el 21, Daniel James.
นี่คือเตรียมมาทำงานนะฮะไม่ได้ปลุกให้ตื่นนะท่านผู้ชม
Well, he just let his opponent glide by.
ฮันแน่
Toni Kroos. Fine goalkeeping to push that away.
เล่นยากนะครับอย่างเงี้ย
Well, this could be a chance for Real Madrid to jump ahead from a corner.
ลุย เดี่ยวอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ใช่วินนิ่งนะจ๊ะ
Keen to take it short here.
Rafael Varane. Casemiro.
อุ๊ยค้างอุ๊ยค้าง
Well, he could really get at the opposition.
เนี่ย GM ดูด้วยนะครับ เน็ตผมก็ไม่ใช่แบบว่าจะ
James.
ช้าอะไรมากมายนะฮะ
Now can they counter clinically?
แต่ทีนี้ตอนนี้ วิ่งไปแล้วครับแดเนียลเจมส์จ่ายมาโอ้โหจ่ายมาหน้าโกเกือบไปฮะ
Can they keep it going? Still possibilities. Well, that's the end of that for now. Karim Benzema.
โอกาสมันไม่ได้เป็นของเรา เขาส่งแน่นอน
Benzema.
ว่าโดนเราตัดไปได้
Losing possession a bit easily.
วันเดอร์เบก
Being pressed hard.
ลูกชอ
Rashford.
แรดฟอร์ดโอ้โหคือแรดฟอร์ดไม่ทัน
Benzema. Can he finish this?
นี่การ บล็อก
Terrific block there.
โอ้ โห
Another block.
บล็อกสองทีเหลือเชื่อ
Now, what on earth happened there? If you're wondering about stoppage time, 1 minute to be added on.
ถ้าเป็น AI นี่คือผมเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
Immaculately placed by Cavani.
ลูกเมื่อสักครู่นี้
Well, he'll be irked with himself. Ran into an offside position.
แต่ว่า
Modric.
ยังผ่านมาได้ครับ ต้องคุมเกมให้ได้ โอ เค
And that is that half-time here in the Spanish capital.
2-2 ฮะ
I think most fans.
ผ่านไปแล้วครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังยังไงเดี๋ยว มาดูกัน
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
ข้ามฟากมาที่ลูกชอ
Shaw.
โหขาวโพลนเต็มไปหมด
Now with Rashford.
ต้องค่อยๆหาช่องครับท่านผู้ชม จ่ายคืนหลังมา
On to Wan-Bissaka.
ค่อยๆขึ้นฮะค่อยๆขึ้นใจเย็น
Cavani.
หาจังหวะขึ้นโอ้โห
Well, as we see from the stats, it's nothing to split these two teams up.
อ้าว แตะบอลยาว
It's been a brilliant attacking game. Defences are stretched on both sides, midfielders created for both sides, and the forwards have had a field day, Derek.
ผมไม่รู้ นะว่าแบบ การแตะบอลยาวนี่ทำยัง ไงนะฮะใน ฟีฟ่า โอ้โหล้ำหน้า
The verdict is offside here.
เอ้ย
Vinicius Junior. Clear foul, but a Real Madrid advantage. So plenty of forward momentum from Real Madrid here. Well, let's see what they have in store for them on the break.
เอาพ็อกบาหลุด พ็อกบาหลุดว่าไงครับ
Oh, what an opportunity. Well, what an opportunity, but really good defending, you've got to say.
โอ้โหยังได้อ่ะท่านผู้ชม โอ้โหเขาเอาจังหวะ
Toni Kroos.
ของตัวละครผมมันไม่ได้ด้วยฮะ
Modric.
จังหวะมันไม่ได้ท่านผู้
Well, a promising-looking attack, but comes to nothing in the end.
ชม ก็เลย ยิงติดนะฮะ
Bruno Fernandes.
โหยังรอด ไปครับเฟอร์นั
There's a slide rule pass.
นเดส ยิงลูกนี้ว่าไง
And the keeper did more than enough.
มีโอกาสอ๋อนี่คาวานี่ฮะ
The concession of a corner here. Well, he thought he might have got away with it, but the referee rightly going back and brandishing the yellow card.
อ๋อ เอ๊รู้ เรื่อง
And he's fired over the corner.
โอ้โหหม่งเบาไป
And the keeper exuding confidence.
Yeah, doing his job, right position, right time.
Modric is with Vinicius Junior. Carvajal. Well, they'll be happy to have regained possession.
โอ้ โห กรีนวูดลงมาแทนฮะเผื่
They take it short.
อว่าจะทำให้ทีมนี่
Vinicius Junior
ดีขึ้นนะฮะ
must take the lead here.
แต่ผมว่าเท่าเดิม
It could be up for grabs.
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
And in the end, no damage done. Breaking at pace.
ล้ำหน้านะผู้ชม
So a throw in here.
ไม่ล้ำว่ะ เสียลูกเตะทุ่มลูกทุ่ม ลูกเตะทุ่ม
Ramos. Oh, he's lost possession.
พูดอะไรวะเนี่ย
Well, the tackle vivacious from Varane.
โดนสกัด ถือว่าสกัดหนักนะฮะ
Oh, in with a chance.
โหวิ่งไปแล้ว
Can he convert?
โอ้โหได้
And there is the goal to re-establish their advantage.
ด้วยครับท่านผู้ชม 3-2
Well, let's see the replay and look at the pace at which the counter-attack happens. And sometimes with all the time in the world, you can fluff your lines, but he composes himself and slips it past the keeper beautifully.
น่าจะ เป็น
Donny van de Beek.
การแพ้ที่เขาเรียกว่าสูสีฮะโอ้โห
It is to be a throw-in.
ทำไมฝั่งนู้นเน็ตเขาช้าจังเลย
Rafael Varane losing possession. Bruno Fernandes. Oh, there it
นี่แหละ
is! A back and forth sort of match.
เฟอร์นันเดส
Now they're level again. The lead lasted merely minutes.
แหมทีงี้ไม่ ให้เราดู
Gol del Manchester United.
And it's
ดีใจแ
Con el
level again here.
หม
18, Bruno Fernández.
Both sets of fans being put through something of an emotional mangle.
ขอแอคบ้างก็ไม่ได้ นะ
So 20 minutes to go. Karim Benzema. Well, it's a poor tackle.
Has a go! Well, he couldn't worry the keeper with that effort.
ไม่ยากครับ โยนใกล้ๆนะฮะ
Shaw.
ปลอดภัย แต่จริงๆก็ไม่ปลอดภัยนะฮะ เพราะเราไม่ได้เล่นกับ
Cavani.
AI AI นี่ ปลอดภัยแน่นอนท่านผู้
Intelligent threaded pass here.
ชม
Cavani. Bruno Fernandes. In it goes! He's made it a brace for himself. No stopping him, apparently.
ขึ้นนำได้ยังไงนี้
What a big moment in the dying embers.
Gol del United. Con el
Will it prove
ขึ้นนำแล้ว
18, Bruno Fernandes.
decisive here?
บรูโน่ เฟอร์นันเดส
Inside the last quarter of an hour.
โอ้ตรงนี้เขาต้องบุกใจจะขาดแล้วฮะ
Cambio en el Madrid.
ต้องบุกใจขาดละอย่างนี้
Esto se anima. Sale del partido.
เอาละ เอาละ
Con el 7,
บุกใจขาด
Kroos.
Hazard. Entrará en el terreno de juego con el
เราก็กัน ใจจะขาด
Now with Benzema.
11, Marco Asensio.
Very alert defending to cut off the supply.
เอาสิ
And in the second half, the signs are positive. They can't relax, Lee, but they ought to be pleased.
โอ้โห
The United players have to stay focused on not making any mistakes in order to protect this slender lead. If a bit of magic from the opposition gets them back in it, there's little you can do about that.
Wan-Bissaka. Surely.
อย่างเงี้ย อย่าง เงี้ย
And that's the hat-trick! Tearing apart this defence time and again. They simply can't handle him.
3-5ครับ เมื่อกี้ผมโดนคาบ้านตอน นี้ผมขอคาบ้านผมคืน
Well, if you enjoy
ไม่ใช่สิ คาบ้านเหมือนกันนะฮะ นี้เราขอเปลี่ยนมั่ง รู้สึกอืดเหลือเกิน เอ๊ะ อ๋อ โอเค แล้วก็ลูกชอออก โอเคครับ
High-scoring contests, this has been the game for you.
มา
Gol del Manchester United.
ขอตัววิ่งเร็วหน่อย
Con el 18, Bruno Fernandes.
Possession changing hands.
Sustitución de 2 por 2 en el
นี่ฮะ มาปุ๊บก็
Chance for him to get in behind, maybe.
Manchester United.
มีลุ้น แล้ว
Sale de la
And with that, they've thwarted the
มีลุ้น
cancha.
แต่
opportunity.
ลุ้นได้ไม่มากเพราะกระตุกนะฮะท่านผู้ชม
Con el 7, Cavani. Y con el 23, Shaw. Entrará en la cancha con el
เอ้ย
Karim Benzema.
9, Martial. Y con el 27, Alex Telles.
Bruno Fernandes. Oh, a perfectly timed pass.
สวยงามครับ
Can they convert?
อ้าว โอ้ โห แต่
The keeper was never likely to be in trouble then.
ด้วยความ กระตุก ผม กดยิงแล้วท่านผู้ชมแต่มันไม่ติดฮะ
An example of how to press, and they have possession again.
Martial, he's in here.
ล้ำหน้า เรียบร้อย
Promising attack, but his timing was off.
จะตามทันไหมครับ3 นาทีในเกมยากนะครับ
Modric. Vinicius Junior. Retaining possession proving difficult.
ยากนะครับผม
Martial distributing shrewdly.
เอาละ
On his own with only the keeper to beat, and still he's missed it.
ยิงลูกนี้โอ้ โห
Well, he had one thought, power.
Cambio en el Madrid. Esto se anima.
He should have thought composure.
Sale del terreno de juego
เกือบไปครับ สำหรับ
Substitution for Real
con el 8,
เรอัลมาดริด
Madrid.
อ้าวเรอัลมาดริดพลาด
Kroos.
Now potential
Entrará en su lugar
มาเซียวว่า
danger. It
con el
ไง
just needs to remain
15.
มาเซียว
icy cool.
โด
Oh, right in the nick of time.
ล็อกหลบ โกสวยครับแต่ว่ายิงเบาไปฮะ
Mendy.
โอ
Here's Valverde.
้
Modric.
เรียบร้อย ฮะชนะไปแล้วโอ้โหมี
And there goes the final whistle. Manchester United are the winners today anyway.
ฝีมือเหมือนกันนะ วันนี้ใช้ได้ฮะ
Lee, what did you think of their performance all told?
3-5
Well, there's no doubt about the winner in the end, and fully deserved for me.
แฮตทริกครับคน นี้
The fans can go home happy today, Derek.
บรูโน่ เฟอร์นันเดส นะ คลิปวันนี้ก็สนุกมากๆนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะลง2คลิปเลยนะฮะคลิปก่อนหน้านั้นนะครับก็จะเป็น แดงเดือดเลือดพล่านภาค2นะครับแต่ว่าผมก็พ่าย แพ้ไป
Oh, he's through here.
นะฮะ แต่แมตช์นี้ผม
Will he?
ชนะนะครับด้วยสกอร์
Frantic action from one end to the other.
3-5 นะ ครับที่
They weren't ahead for long,
บ้านของ เรอัลมาดริดนะครับของซิเนดินซี
and this match is level again.
ดานมา นะฮะเดี๋ยวมาชมไฮไลท์กันครับ
Still looking to get the shot off. Can they take the lead? And a goal here! There it is! They've done it! Well, great read there to intercept.
นี่เป็นลูกตีเสมอของแมนยูไนเต็ด
In it goes to square the game.
โดย
What a contest this is turning out to be.
แดเนียลเจมส์นะ ครับ โอ้ลูกนี้คาวานี่ครับเสียบ ใบเหลืองไป
Oh, in with a chance.
ลูกนี้เป็นลูกขึ้นนำของเรอัลมาดริดนะครับ
Can he convert?
นี่ใครผมไม่รู้จัก แต่ยิงดีมาก
And there is the goal to re-establish their advantage.
โอ้ โห สวยอ่ะ ลูกนี้ลูกตีเสมอครับ
Losing possession.
ของเฟอร์นันเดสเอ้ยเฟอร์นันเดส
Bruno Fernandes. Oh, there it is!
บรูโน่เฟอร์นัน เด
A back and forth sort of match.
ส หูยิง
Now they're level again.
ยัดเสาเข้าไป
Intelligent threaded pass here.
แล้วลูกนี้
Cavani.
คาวานี่ส่งให้เฟอร์นันเดสยิงเป็นแฮตทริกครับ
In it goes! He's made it a brace for himself. No stopping him, apparently.
นี่ไงโซชาภาค 21 นะ FIFA 21 หน้าตาใช่แล้ว
Wan-Bissaka. Surely.
นี่ลูกนี้เฟอร์นันเดสออนอันนี้ลูกแฮ ตทริกครับท่านผู้ชม
And that's the hat-trick! Tearing apart this defence time and again. They simply can't handle him.
3-5 นะฮะตามที่เห็นนะครับท่านผู้ชม ก็ออนไลน์ จะเข้าสู่ดิวิชั่น 9 นะฮะผมเพิ่งเล่นฮะท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็ขอ เดี๋ยวผมดูว่ามีใครยิงบ้างนะฮะก็ เอ็ดดินสันนะฮะลูกแรก
Promising looking ball.
นี่ลูกนี้ อ๋อเป็นโมงฮะประตูลูก นี้มา
And a goal here, Cavani! First goal of the contest.
เดนิเอลเจมส์โยนมาจากเส้นข้าง แล้วก็
Well, the action underway. Can Real find a response now?
โหม่งเข้าไปอย่างสวยงามครับโหม่งเล่นทางนิดนึงนะฮะ เข้าทางหน้าต่างเลย แล้วลูกที่สองก็เบนซิม่านะฮะ อันนี้ผมอ่านไม่ออกนะแดเนียลคาวาช เนาะผมอ่านไม่ออก โอ้โหวินเซียสจูเนียร์นะฮะ ก็3ประตูนะฮะสำหรับ Real Madrid นะฮะ โอเคครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ เข้ามาชมเนาะ ผมยิงไป11ครั้งนะครับเข้าอยู่5ประตูเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ในการ ยิงประตูนี่คือ ก็เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ นี่ขอบคุณมากนะฮะท่านผู้ชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับตัดคลิปครับ